เดี๋ยว
เอามางุ้มดีไหม
อย่าเพิ่มอันลิ้นอย่าเพิ่มลิ้น
ยัง
กติกาคือว่าพอเปิดปุ๊บ
ไปดู
ผู้ใดดึบหยิบผู้นั้นได้เงิน
ผู้ใดไว้
ผู้ใดไว้ผู้นั้นได้หยิบได้เงินผู้นั้นได้ มันบ่ยั่วยวนมันวะ
บ่
หรือจังได
โต สิบ่จ่ายเงินเฮาเลยสิบ่
เอ้าหยิบก็ได้ไหม
คันยิบพอสู้เอาไปแจกเพิ่นเนาะกูสิตาด้วย
เอากันผู้ใดได้ผู้นั้นเอาไหม
ผู้ใดไว้ไหม
ผู้ใดได้อีกได้ตื้มอีก100 เนี่ย
ว่า มันหายากกันนี่
ญาติกันเนี่ย
โอ้ ว่าอย่าหาญาติอย่าหาญาติว่าอย่าหาญาติ
โอ้ย
เอา
บ่ญาติบ่ได้มันสิเป็นเกมเด้อ
ก็เป็น มันเป็นเกมเนาะ
ตี
มันสิเป็นเกมเด้อ
มันเป็นเกมเด้
เอาว่ากันเอา
เอาคือเปิดปุ๊บหนุ่มปั๊บ
กูเอาสองมือดิ
เอาเดี๋ยวเตี้ยแล้วเตี้ยเดี๋ยวเอาดิ
เนี่ยแต่ เดี๋ยว
เอาพร้อมไป
ต้องแบบนี้เด้อ
นับไป
กติกาวางมือใส่หน้าตักวางมือใส่หน้าตัก
มาว่ากัน
วางมือสิเด้อ
วางมือใส่หน้าตัก
ทั้งสองคน
วางมือใส่หน้าตักเอาพร้อมไป
เอาเนี่ยมันก็ได้
พร้อม
พร้อม
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง
เนี่ย ได้ก่อนนี่
เอาไปได้เอาไปเลยเอาไปเลย
ได้ไปได้เอาไป
อันที่สองอันที่สอง
โอ้ย
ย้ำมามาดิย้ำมาย้ำมามาดิย้ำมา
เจ้าดิ อีไรเนี่ย เอาไปแจกกูเดียว
ยังอีก
ย้ำมามาดิ
เดี๋ยว
แบ่งนี่
บอกกันนั่งใกล้ก็กูสิ
ให้ขีดเส้นให้ขีดเส้น
ขีดเส้นขีดเส้น
บ่จะได้กูหรือ
ขีดเส้น เอา พอดีกันพอดีกันเอาพร้อมไป
เอา
พร้อม
พร้อม
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ย
เอา
เด้เจ้า
โอ้ยจังสันบ่
เฮ้
ว่าจะเฮ้ยไป
ได้
ย
แล้วไม่หลง
ต้องงุ้มปั๊บ
ต้องงุ้มปรับเด้ต้องงุ้มปรับเอาพอไปยัง
วะเอาเลย
ต้อง
กูได้
บาดนี้
งุ้มปั๊บ
ดิ
ได้บาดนี้
เอา
เอาไหม
เอาบาดนี้อันนี้รางวัลใหญ่กว่าเก่าเด้
เอากูบ่จังนะกู
500
แบ่ง 500
อันนี้500เด้อยู่ในนี่
เออ
มา
500เด้
มาจากไหน
สองสามวะ
500 เด้
เอาสิกูขอสัญญากันก่อนเจ้าคุมเลยกันซะเฮาแบ่งกัน
ก็ผู้จัก
บ่
บัว
อยู่นั่นห้องจักอยู่
ห้ามแบ่ง
กติกาห้ามแบ่งกติกาห้ามแบ่ง
ไปบ้านเวลาแล้วไปใส่เวลาเดี๋ยวรู้หรอก
บ่แบ่งให้ดูไหนไปนั้น
กติกาห้ามแบ่ง
แม่น
นี่ว่าแพง
พร้อมไหมวางหน้าตักวางหน้าตักมือวางหน้าตัก คุบเลยเด้ห้ามชะงักมาหันแบบว่าเอา
รอก่อนรอกัน
หนึ่ง สองสาม
ต้องเร็วเด้อต้องเร็วเด้อ
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเฮ้ยอย่าเป่าดิล่ะเฮ้ย
รอก่อนรอก่อน
อย่าเป่าดิล่ะ
รอก่อน
พร้อมไหม
กูมาแล้วมันนี่
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
อีควาย
แจ๋วเลยวะแจ๋วเลยแจ๋วเลย กูบอกกันได้เลยได้บอกกัน
กูบอกกัน
อีควาย
เอา มานี่หลวงพ่อขิงว่าลูกขึ้นลูกขึ้นมาเลย